สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับ วิธีนะครับกู้คืนโพสต์นะครับที่เคยลบไปแล้วนะครับผมอันนี้อัปเดตใหม่นะครับผมอาจจะทำไม่เหมือน คลิปเก่าๆนะครับที่ อ่ากู้คืนนะครับอาจจะย้ายไปที่ตำแหน่งอื่นนะครับอันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการจะกู้ข้อมูลนะครับหรือโพสต์นะครับที่เคยลบไปแล้วนะครับวิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโพสต์นี้นะครับผมจะลองลบดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลบออกนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะกู้คืนนะครับผมจะกู้ โพสต์คืนก็คือมาตรงนี้ครับที่รูปโปรไฟล์นะครับด้านขวานะครับมุมล่างเนาะ นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูมุมบนครับมาที่หน้าโปรไฟล์แล้วไปดูมุมบนนะครับขีดสามขีดนะครับมุมบนขวามือนะครับคลิกเข้าไปเลย แล้วก็นะครับให้คุณผู้ชมนะครับ มาที่กิจกรรมของคุณนะครับปกติต้องไปที่การตั้งค่านะครับถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะครับแต่ถ้าเป็นอัปเดตใหม่นะครับต้องมากิจกรรมของคุณนะครับ อ่าเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับจะเจอเนื้อหาที่ลบล่าสุดนะครับเป็นรูปถังขยะนะครับคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ โพสต์ที่ลบมานะครับจะย้ายมาอยู่ในนี้นะครับเขาบอกว่าอีกสามสิบวันก็คือว่าถ้าเราลบรูปภาพหรือโพสต์ไปนะครับโพสต์นั้นๆนะเกินสามสิบวันนะครับก็จะโดนลบแบบถาวรเลยนะครับไม่สามารถกู้ได้ นะครับผมเพิ่งลบไปเมื่อกี้นะครับผมก็ยังเหลือเวลาอีกสามสิบวันนะครับที่จะมากู้คืนนะครับวิธีกู้คืนนะครับจิ้มไปที่โพสต์นั้นนะครับ หลังจากนั้นกดที่มุมบนนะครับเป็นจุดสามจุดนะครับ แล้วก็กู้คืนครับ อ่าเขาจะบอกว่ากู้คืนโพสต์นี้ใช่ไหมหากคุณลบสื่อออกจากตารางโปรไฟล์ผู้คนจะสามารถเห็นและโต้ตอบ กับสื่อนั้นได้อีกครั้งนะหากคุณลบสื่อออกจากคลังสื่อนั้นจะถูกกู้คืนไปยังคลังของคุณนะครับก็กดกู้คืนไปเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับแล้วเราไปดูบนโปรไฟล์กันครับ เดี๋ยวไปดูครับโพสต์นั้นกลับมาอย่างนะครับ โพสต์ที่เพิ่งลบไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมต้อง refresh หนึ่งรอบนะครับ อ่าโอเค refresh แล้วนะครับหลังนั้นลงไปดูครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ นะครับเพียงแค่นี้นะครับก็สามารถกู้คืนโพสต์นะครับที่เราเคยลบไปนะครับสามารถกลับมาได้แล้วนะครับแต่ย้ำนะครับห้ามเกินสามสิบวันนะครับถ้าเกินสามสิบวันโพสต์นั้นก็จะถูกลบแบบถาวรไปนะครับผมอันนี้คือวิธีใหม่นะครับที่เขาเปลี่ยนตำแหน่งเนาะบางบางท่านอาจจะเคยทำได้แล้วแต่ไปที่การตั้งค่าแล้วคราวนี้ก็หาไม่เจอนะครับเขาเปลี่ยนมาที่กิจกรรมแล้วนะครับ ดูกิจกรรมแล้วนะครับผมสำหรับกู้คืนโพสต์ที่เคยลบไปแล้วนะครับผมโอเคครับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ